สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม RPS กันนะครับ เกมนี้นะครับ ข้าว นี่ครับ นี่ครับวิธีการนะครับก็คือ อันนี้คือเลือกเผ่านะครับ แล้วอันนี้ก็คือการแต่งตัวตัวละครหรือส่วนตัวทำได้ด้วยนะครับเกมนี้สุดยอดจริงนะครับ นี่ก็จะเลือก ขากระดูก นี่ ปรับได้เลยครับตรงนี้ กดเลย ทีนี้ ปรับได้ ที่เป็นไงครับติดไว้ครับ นี่ใช่เลย จะอันนี้ก็ได้ครับให้ทุกอย่าง แล้วส่วนตัว นี่เป็นกระดูก หนึ่ง สอง สาม นี่ได้ครับ ไปที่ส่วนหัว หัวคน นี่ ตัวปีศาจก็ได้ กระดูก นี่ได้เลยตามใจท่านผู้ชมเลยครับตรงนี้ไม่รู้เขาแล้วครับเดี๋ยวผมเลือก นี่ คิงคอง ฮ่าฮ่า เลยครับ ถ้าเราอยากเลือกเผ่าตัวอื่นนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ทีมนี่ครับกดแล้วสีดำมันจะเพิ่มใช่ไหมครับ นี่เป็นเอาหลายๆตัว แต่มี สีร้อนนะครับ นี่ได้ครับ นี่เป็นที่เก่งเลย นี่ ดูกันนะครับ ใครจะฝ่ายชนะ ฝ่ายลิง หรือคิงคอง หรือฝ่ายกระดูก ใครเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายคิงคอง โอ้ นี่คือ โอ้ อะไรของเรา มีคนหัวคนหัว ถ้าเลือดที่เป็นค่าตรงนี้สีแดงนะครับ เพราะว่า เราดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ คิดว่าฝ่ายลิงคิงคองนะครับเป็นฝ่ายชนะครับ มาดูกัน นี่ ที่เราจะต้องกดเลยนะครับ กดดู ปั๊บ เดี๋ยวดู ดูให้ตอนมันกระตุกเลยกระตุกปะวะ ไม่กระตุกเลยครับแต่มันดูนะครับสบายก็ปล่อยมันจะกระตุกอะครับ แต่ว่ามันไม่ทำมันวัน เดี๋ยวผมสร้างวิดีโอให้ดูว่ากระตุกขนาดไหน เดี๋ยวให้กระตุก นะครับ อาริมซีโอเคนะนี่ เดี๋ยวเรือ เออสู้สู้สู้ นี่นะครับ ฝ่ายลิงคิงคองเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมจะให้กระตุกขึ้นดู แล้วกับข่าวนะ โอเค นะครับเราเรียนผสมกันดู อีกแล้ว มา นานเยอะ โอเคนี่ครับก็ตรงนี่นะครับนี่คนได้เลยนะครับนี่ เลือกใคร นี่กระตุกครับ นี่เป็นไงกระตุกมากครับดีแล้วสต็อปครับนี่เป็นกระตุก ของที่ผมเป็นยังไงครับ นี่เป็นไง สำหรับในเกมนี้นะครับมีชื่อว่าเกม RBS ชื่อจริงมันก็คือเกม ARBS นะครับหรือเกมนี้กับนี่ ตามเลย กดเข้าไปนะครับพี่เกมนี้นะครับ แล้วทีนี้ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากผมทำคลิปอะไรก็ บอกผมได้เลยครับใต้ล่างคลิปเลยนะครับบ๊ายบาย